เธอไปว่า
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
อ๋อ
โอ้โห อ๋อ
แมงกะพรุนอิตาลีที่สวนสนุก
อ้าวอ่านทำไมอ่ะ ต้องพิมพ์ตามมันหรืออะไร
ไม่เราคิดประโยคขึ้นมาไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
ได้เราคิดเองก็ได้
โอเค คิดเองเรียบร้อยแล้ว
นางไม่เคยอุ่นจ้าโอ้โอ้นาง คิดถึงนะ
อ่าโอเคคิดเสร็จละ
มีหัวใจพิเศษมีรักพิเศษ มีรักจริงทุกสิ่งเจ้าวันนี้แถมฟรีทุกอย่างเธอแค่เอามาใส่เอาไปแขวนไว้ตรงหน้าต่าง อู้ ฮะ
ฮะ
หน้าหน้าจุนเด็กดื้อไล่เคส
เฮ้ยอ่านทำไมอ่ะ
แล้วอ่านอ่ะว่าแต่ใครคือจุนอ่ะ
ใครเขียนอันนี้วะเนี่ย โอ้โห
โอ้โห ใครเป็นคนทำอันนี้ โอ้โห
ห้ามใส่คำพูดนะห้ามใส่คำพูดนะ
อ้าวเหรอ
พี่โกงนะพี่โกง
อ่า
โอ้ย
ไม่ได้หมดอะไรวะ
อ่ะแถมตัวทีไว้ข้างหลังก็ได้
มันยังยัง อุ้ยยากอ่ะ ใครเป็นคนคิดอันนี้นะอ่า ไม่เป็ดน้อยก็พี่หมาอ่ะ ชัวร์
เอ ใช่ผมหรอก
<laughs> ทำไมมันยิ่งว่ามันยิ่งเหมือนเนี่ย
นี่วาดแบบนี้แหละคิดอะไรไม่ออก
นี่อ่ะนี่
เขียนคำพูดแบบใบ้ไม่ใช่ใบ้แบบ รู้อะ
มันลบยังไงให้มันหมดเนี่ย
มันมันยากมากเลยอ่ะ
มันก็ไม่ได้ยากนะง่าย
วาดไม่เป็นอะดิ
ง่าย
เนี่ยเสร็จแล้ว
ๆเสร็จสิ้น
เดี๋ยวนะ
มามาใครใครกดแล้วบ้างใครกดแล้วบ้าง
กดแล้วเนี่ย
อืม
ๆอย่าพึ่ง
คิดถึงในนั้นนะมีหัวใจพิเศษเตรียมเอาไว้ให้คนพิเศษ
เหลือพี่หมีน้อยชัวร์
เร็วเร็วเร็ว เขียนอะไรอะไรเนี่ย
อันนี้ใครเนี่ย
อะไรเนี่ย อันนี้ชัวร์ว่าพี่หมาว่าชัวร์
ใคร รู้ได้ไง
คืออะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ ขายขาย
เฮ้ย
แม่ค้าเหรอ ขายเป็ด เป็ดสิบบาท
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใกล้เคียง
เป็ดอะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะไม่เข้าใจ คือยังไงเหอะ
เออไม่รู้ว่า
ฮะ
อ้าวมันไม่เฉลยอ่ะอ๋อยังไม่เฉลย
ชิบหายแล้ว กูต้องวาดแบบนี้จริงเหรอ
อืม
แย่เลยแย่เลย
โอ้โห
ฝีมือการวาดรูปโคตรอลังการตอนนี้ ใครเห็นของใครไม่มีสีแสดงว่าใช่ละ
แต้มแต้มเออ เฮ้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ย
เสร็จสิ้น
ผมอยากรู้ว่าคนอื่นเขาจะมองเป็นยังไงอ่ะ ผมว่ามันไม่ใช่แบบที่ผมคิดแน่เลย
เสร็จสิ้นแล้ว
เสร็จสิ้นตึบ
เอ้ยผมยังไม่เสร็จเลยอย่าเพิ่งเร่งสิ
เฮ้ยเล่นในเว็บมันถูกกว่าโอ้โห
อืมเล่นในเว็บสนุกกว่า
อันนี้แหละอันนี้แหละ
เออ อันนี้เราตั้งคำเองเนี่ยหรือมันสุ่มให้วาดเนี่ยให้เลือก ในเว็บถูกกว่า
ไม่เราค่อยกำหนดสิกำหนดหมวดหมู่ไง
กำหนดยังไง
งั้นกำหนดว่าสมมติว่าเอาประโยคอะไรผลไม้ทุกคนก็ให้ใส่อะไรอย่างนี้ไง
เออ
มะเขือเทศ
เสร็จแล้วเนี่ย
เขาไม่เอาใครตั้งคำนี้วะเนี่ย ทำไมมันดูเหมือนเป็นพวกสำนวนเลย
ไอ
บัดนี้จะได้อธิบายให้
ใครใส่สำนวนวะ
ไม่รู้ผมเขียนสำนวนไทยไม่เป็น
ใครโทรมาวะ
ไม่รู้
รับโทรศัพท์แบบ
มาทุกคนเสร็จกันหมดแล้ว
เร็วๆใครใครยังไม่เสร็จเนี่ย
อันนี้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
อ๋อลืมกด
โอเครู้เรื่องครับท่าน
กำลังรอให้ผู้จัดเริ่มการนำเสนออัลบั้มด้วยภาพ พี่มาร์ค
ไอ้
นี่ของใครก่อน
น้ำจนเด็ก อ๋อพี่มาร์คนี่เอง
นี่ อืม
ใครเขียนไว้นะ
นี่ไงนี่
อ้าว
เอา
อะไร ยกของขาวไง
นี่อะไรอ่ะโอ้
ไม่
ลากว่าแล้ว
อ๋อ
สี่บาท
ไม่เหมือนตรงไหนวะ
เหมือนนะมีแม่ไก่
อะที่เล่นไปตอบมาแค่เนี้ย
เปะ นี่ไงเปะ
โอ้โห
เป็ด
เป๋ไหมเป๋ไหม
อื้อหือ
ก็ไม่ไม่เป็ดไงก็เปะ หมาเห่าฮะ
อืม
เดี๋ยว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 หมาเห่าเครื่องบิน พี่คิดได้ยังไง ว่างเปล่า
อ้าว
เอาเพชรน้อย
เอ้ย
นี่เหมือนไหมแหม
หงหง
อะไรน้ำจุนพีค
ไม่ก็ตอนนั้นผมเขียนเป็นตัวเงินตัวทอง
โอ้โห
อ๋อไอ้ว่านเนี่ยอ๋อ
โอ้โห
แล้วแต่ว่าไม่เป็นอ่ะ
มันต้องแลบลิ้นออกมาด้วยอะ
โอ้โห
ปลาทะเล
จบแล้วจบแล้ว ก็คือคนแรกไม่ถูกก็คือคนหลังก็ผิดหมด
พี่มาอ่ะ มาตรงไหน
โอ้ไปพักแล้วไปพักแล้ว
จากปลาทะเล ไม่ถูกตรงไหน
พี่มาคนมัว
ไม่ไม่มันผิดแต่แรกเลยเนี่ยผิดแต่คนวาดเนี่ย ไปแล้วไปแล้วโอ้โห
ใคร ใครผิดอ่ะไม่ผิด
ไปพักแล้วโอ้โห
ก็ปลาไง
โอ้เว็บ
ปลาอยู่ในทะเล
ปลาทะเล
ผิดหมดเลยเนี่ย
ก็นี่ไงปลาแล้วก็ทะเลมีสาหร่ายให้ด้วยแถม
เฮ้ยเล่นบนเว็บดีกว่าเนอะ
เฮ้ยชอบแบบนี้นะ
อืม
ไม่เอา